สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามา ทำน้ำส้มควันไม้นะครับจะจะใช้เป็นยาฆ่าหญ้านะครับในแปลงสาธิตของเรา ส่วนน้ำส้มควันไม้ที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ที่ยังไม่ได้กลั่นนะครับ สำหรับในการผสมนะครับเราก็จะใช้น้ำส้มควันไม้ที่เรายังไม่ได้กลั่นนะครับ มันก็จะมีทั้ง น้ำมันเบานะครับทั้งสารทานะครับ วันนี้น้ำที่ผมผสมไปก็ประมาณ ห้าลิตรนะครับจะใช้น้ำส้มควันไม้ประมาณสองขันนะครับ สองขันที่ยังไม่ได้กลั่น ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสาธิตนะครับ เราก็จะเอาน้ำส้มควันไม้ที่เรา ผสมไว้นะครับกับน้ำเปล่านะครับ มาลดนะครับตรงแปลงสาธิตนะครับ เราก็จะใช้รดนะครับลดไปให้ทั่วๆนะครับเพราะตรงนี้เป็นการทดลองนะครับ แล้วเราก็จะติดตามผลนะครับว่ามันจะใช้ได้ผลจริงไหม แต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับเราเลยไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้ผลหรือเปล่าวันนี้เราจะมาผสมน้ำส้มควันไม้นะครับ เราจะฉีดพ่นฆ่าหญ้า หลังจากการที่เราทดลองไปแล้วนะครับ เราเอาน้ำส้มควันไม้ที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการตกตะกอนนะครับและไม่ได้ผ่านกระบวนการกลั่นนะครับ มาผสมกับน้ำนะครับ ผมจะผสมในอัตราส่วน น้ำส้มควันไม้ห้าขันก็ต่อน้ำห้าขันนะครับ เพราะว่ามันจะได้เข้มข้นช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน เราฉีดพ่นบางทีมัน หญ้ามันจะได้แห้งตายไวๆนะครับ วันนี้ผมจะพามาติดตามนะครับ การฆ่าหญ้านะครับโดยใช้น้ำส้มควันไม้นะครับ เมื่อวานเราได้พ่นน้ำส้มควันไม้นี่ผสมไป ประมาณ หนึ่งถังนะครับหนึ่งถัง หนึ่งถังแล้วลองฉีดพ่นดูนะครับผ่านไปหนึ่งวันครับผลที่ได้ครับ นะครับมาดูได้เลยครับเนี่ยครับ อันนี้เป็นผลที่ได้นะครับ จากการฆ่าหญ้านะครับ เราไม่ใช้สารเคมีนะครับอันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ มันจะเกาะเคลือบใบหญ้านะครับออกเป็นสีดำๆเลยนะครับ มันจะเป็นน้ำมันดินนะครับ น้ำมันดินหรือสารทานะครับที่อยู่ใน ในน้ำส้มควันไม้ในถ่านนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้สกัดนะครับเราไม่ได้กลั่น เราเอามาผสมน้ำ นิดหน่อยแล้วก็เอาฉีดพ่นเลยนะครับ แบบเข้มข้นมากนะครับ ฉีดได้วันเดียวนะครับวันเดียว ผ่านไปหนึ่งวันนี่หญ้าก็ตายตายตายเยอะนะครับไอ้ที่หญ้าใบอ่อนๆนี่ จะจะตายเลยนะครับยืนต้นตายเลยครับนี่ครับแบบนี้ครับ
ตัวนี้เป็นการทดลองนะครับ แต่ก็ได้ผลดีนะครับในช่วงฤดูฝน ใครชื่นชอบก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ